สวัสดีค่ะ มายาชาแนลนะคะ วันนี้หนูสิให้มาเบิ่งกันนั่น สวนผักหนูที่หนูย้ายแล้วนะคะ ก็คือย้ายได้นิดๆหน่อยๆค่ะ แล้วก็คันมันมีแดดก็จั่งสิเอาออกไปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวหนูสิพาไปเบิ่ง นี่ค่ะ ผักที่หนูย้ายออกมานะคะ ที่ย้ายออกมา แบ่งออกมาแล้ว ก็สิเป็นจั่งซี้ค่ะ อันนี้บักเขือเทศนะคะ หนูบ่ได้ย้ายออกจาก เพราะว่าหนูหยอดแบบบ่ให้มันติดกันปานใด อันนี้ค่ะ มันสิรอดหรือบ่รอดนะคะ อันนี้คือแรดิชที่หนูย้ายออกมาแล้วนะคะ ก็เสียบเสียบเสียบไว้จั่งซี้ก่อน แล้วก็คันมัน เขาเอิ้นหยังก็มีใบแขนงอิหยังออกมาอีก หนูก็จั่งสิย้ายไปใส่อันนั้น ไอ้กระถางใหญ่กว่านี้นะคะ ก็คือสิแยกออกเป็น ให้เป็นต้นไผต้นมัน บ่ให้มันอยู่เบียดกันจั่งซี้เนาะค่ะ อันนี้ใบขึ้นฉ่ายฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สิเป็นไอ้สวีทเนาะค่ะ หัวสวีท เพิ่งย้ายเมื่อวานค่ะ จักสิรอดบ่รอดให้หนูเนาะค่ะ ก็ถามเบิ่งกัน ส่วนอันนี้เป็นไอ้บักเขือ บักเขือเปราะนะคะ มันก็สิขึ้น ก็รออีกจักอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งค่ะ ให้มันไอ้สูงขึ้นกว่านี้ แล้วก็ใบใหญ่กว่านี้ก่อนนะคะ อันนี้บ่ทันได้ขึ้นอยู่ค่ะ หนูอันหยอดเม็ดบักนาว บ่ทันได้ขึ้นอยู่ อันนี้เป็นผักกาดค่ะ ผักกาด เริ่มสีนี้แล้วค่ะ ก็เดี๋ยวให้มันใบขึ้นสีใหญ่กว่านี้ก่อนนะคะ หนูจั่งสิย้าย ส่วนอันนี้บักพริก บักพริกหวาน หนูย้ายเมื่อวานคือกันค่ะ มีแดด หนูก็เลยย้าย อันนี้ก็เป็นไอ้บักเขือเปราะคือกันค่ะ เดี๋ยวหนูสิรอให้มันใหญ่ก่อน หนูจั่งสิย้ายคือกันค่ะ โอ้ สะอึก ขอโทษค่ะ อันนี้ก็บักพริกค่ะ บักพริกหวาน บ่รู้ว่าสิรอดได้ส่ำใดนะคะ นี่แหละค่ะ ที่หนูย้ายออกมา สวนน้อยๆของหนู ถ้ารอลุ้นกันค่ะว่า ที่ย้ายออกมาเนี่ย มันสิขึ้นได้หลายส่ำใด <laughs> เนาะค่ะ เพราะว่าพู้นค่ะ ข้างนอก ไอ้หม่องต้นไผ่นี่ เดี๋ยวแฟนเพิ่นสิตัดถิ่มเนาะค่ะ ตัดถิ่มแล้วก็สิอันนั้น เขาเอิ้นหยังก่อ ปูซีเมนต์ ไอ้ลาดพื้นซีเมนต์เนาะค่ะ ให้มันตาย แล้วก็จั่งสิเฮ็ดเป็นล็อกผักเนาะค่ะ พู้นค่ะ เห็นบ่ค่ะ เลยจักรยานไป สิเป็นล็อกผักที่แฟนเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ เมื่อวานนี้มันมีแดดเนาะค่ะ หนูก็เลยย้ายผักหมู่นี้ออกไปข้างนอก แต่มื้อนี้มันเป็นสีครึ้มๆ หนูก็เลยบ่เอาออกไป หนูย้านมันแน่นเย็นเนาะค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ ถ้ารอลุ้นต่อไปค่ะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด <laughs> ตอนเอาลงถังใหญ่ เอาลงแปลงใหญ่นะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้หนูก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องมายาชาแนลหน่อยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย